ชาไทยไม่ใส่สีมาแรงมาก แล้วมัทฉะมีแบบใส่สีหรือเปล่า ต้องบอกว่ากล้ามากที่ทำชาไทยไม่ใส่สีออกมา เพราะตามที่คุ้นเคยชาไทยยังไงก็ต้องสีส้มทำออกมาได้สีส้มอ่อนขนาดนี้ก็ถือว่าพรีเมียมมากแล้ว เพราะชาไทยทั่วไปที่เขาต้องใส่สีส้ม คือเขาต้องใช้ก้านชาผสมเข้าไปทำให้ได้น้ำชาสีดำหรือสีน้ำตาล ชงออกมาสีไม่ส้มสวยแน่นอน ส่วนชาเขียวมัทฉะไม่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้ว เพราะทำมาจากใบชาเขียวแล้วก็บดเป็นผง แล้วก็ชงดื่มทั้งผงไปเลย สีเขียวเข้มออกมาง่ายอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเติมสีเข้าไปอีก แต่ความเขียวสดของสีก็ขึ้นอยู่กับเกรดของมัทฉะด้วย แยกง่ายๆ ยิ่งสีเขียวสดยิ่งเกรดสูง แล้วก็ยังมีเรื่องของการเก็บรักษาอีก เก็บรักษาไว้ไม่ดีสีเขียวก็จะซีดลง จนมีการคิดแก้ปัญหาโดยการใส่สาหร่ายเข้าไปในมัทฉะ อย่างตัวนี้เก็บไว้ สาม ปีแล้วสียังเขียวเข้มอยู่เลย ซึ่งสุดท้ายก็ต้องยอมรับนะครับว่าสีของอาหารก็เป็นส่วนสำคัญที่เราจะเลือกซื้ออะไร แต่เทรนด์สุขภาพก็มาแรงเหมือนกัน ถึงแม้ว่าสีผสมอาหารก็ไม่ได้อันตรายต่อสุขภาพก็เถอะ ชาไทยเจ้าใหญ่ปรับตัวแล้ว ชาไทยร้านเล็กๆ จะปรับตัวยังไง จะใช้ชาไทยไม่ใส่สีที่เน้นใบพรีเมียมมากขึ้น หรือจะมีชาไทยแบบใหม่ที่บดเป็นผงเหมือนกับมัทฉะ ซึ่งถ้าทำออกมาได้รสชาติสีและกลิ่นต้องเข้มมากแน่ๆ หรือมีใครทำแล้วบอกหน่อยนะ